สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องรพี EP ที่ 132 ค่ะ ประจำเย็นวันอังคารนะคะ 4 พฤศจิกายน 2568 นะคะ เช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะ1ชุดนะคะพี่ๆขา30 รายการ เปิดรายการละ 200 บาททุกองค์นะคะ 2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องรพีได้เลยนะคะพี่ๆขา 099-084-1561 092-543-9610 นะคะ ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องรพีได้เลยนะคะ พี่ๆขาก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบจะพี่จ๋ารอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าค่ะ เริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นค่ะ รายการที่ 1 เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ ต่อโค้ดตรงอกสวยๆนะคะ เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ ด้านหลังรุ่นพิเศษปี 2517 นะคะ สวยๆเลยค่ะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ ปี 12จ้ะพี่จ๋าองค์นี้ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ ปี 2512 มาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ รายการที่ 3 เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยค่ะ แตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ เป็นขุนแผนหลวงพ่อเต๋คงทองค่ะ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินหลวงพ่อเต๋นะคะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อเต๋นะ เนื้อดินเผาค่ะ รายการที่ 5 จะเป็นพระซุ้มเรือนแก้วค่ะ หลวงพ่อเต๋คงทองค่ะ ปิดคู่ได้เลยนะคะ พี่ขา300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ หลังยันแบบนี้นะคะ เป็นพระซุ้มเรือนแก้วนะคะ สวยๆเลย เลี่ยมกรอบเงินฝังเพชรแบบนี้ค่ะ 6 ค่ะจะเป็นพระกิ่งชินบัญชรค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะ ต่อโค้ดด้านหลังค่ะ เขียนว่าชินบัญชรนะคะ ต่อโค้ดใต้ฐานด้วยค่ะ รายการที่ 7 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อพัด เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อพัดค่ะ สวยๆนะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ ด้านหลังมีโค้ดด้วยนะคะ สวยค่ะ รายการที่ 8 เป็นพระซุ้มกอกระไหลทอง เนื้อหาเก่าๆแบบนี้ค่ะ รายการที่ 9 จะเป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีปี 12 มาพร้อมกล่องจ้ะพี่จ๋า หลังยันดวง มาพร้อมกล่องนะคะ สวยๆเลย เป็นเหรียญพายลุงนะคะ 10 เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ 1 องค์ 200 บาทค่ะ 2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีนะคะ 11 เป็นเหรียญปิดตาพังพการค่ะ มียันด้วยนะคะ มีต่อโค้ดด้วย เลี่ยมกรอบเงินแบบนี้นะคะ มาพร้อมกรอบเงิน ด้านหลังค่ะ เป็นยันนะคะ แล้วก็ราหูอมจันทร์แบบนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ 12 เป็นสมเด็จหล่อค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ เป็นพระสมเด็จหล่อหลังยัน10นะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ สวยๆเลย 13 เป็นหลวงปู่มหาศิลาค่ะ นี่เป็นเหรียญยืนนะคะ พระพุทธเจ้า10ชาติค่ะ หลวงปู่มหาศิลาหลังยันแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ 14 เป็นเหรียญหน้ายักษ์ของหลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ ใบหน้าใบตาคมชัดเลยนะคะ ด้านหลังกฐินปี 54 ค่ะ หลวงพ่อรวยวัดตะโก เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ 15 ค่ะ สมเด็จจิตรลดานะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ สวยๆเลย 16 ค่ะ เป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้ เนื้อผง หลังยันค่ะ 17 เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่จะพี่จ๋าหลังยันแบบนี้ค่ะ ห่วงเชื่อมด้วย 18ค่ะเหรียญหลวงปู่หมุน ตอกโค้ดค่ะ หมุนเงินหมุนทอง999ล้านนะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะสวยใบหน้าใบตาท่านคมชัดเลยค่ะ19ค่ะสมเด็จเก่า เนื้อหาเก่าๆค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ20เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรพิจิตรขอไปค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะ วัดอัมพวันนะคะ หลังยันดวงแบบนี้เลย1องค์200บาทนะคะ2องค์300บาท21ค่ะ เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำปี2509ด้านหลังเป็นสถูปค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ รายการที่22สมเด็จไกเซอร์ค่ะ พระสมเด็จไกเซอร์นะคะ ด้านหลังค่ะเขียนว่าสมเด็จไกเซอร์แล้วก็มีปั๊มตรายางเขียนว่ารุ่นปลดหนี้ด้วยนะคะ รุ่นหมดหนี้นะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะสวย23เป็นปิดตาเนื้อชินตะกั่วหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกรุงเทพค่ะ สวยๆเลยค่ะ24กับ25มาบ้านเดียวกันนะคะหลวงปู่ดุล เหรียญหลวงปู่ดุลลงยาค่ะ2523หลังทอแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นกงจักร นี่มาบ้านเดียวกันนะคะเหมือนกันเลยสวย องค์นี้จะลงยาสีน้ำเงินค่ะ หลังทอ2523ปิดคู่300บาทได้เลยนะคะ26เหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอค่ะ จังหวัดศรีสะเกษอายุ89ปี2517จ้ะ27เป็นพระท่ากระดานค่ะองค์นี้สวยเลย ปิดทองแบบนี้เลยค่ะ เนื้อมันเงาแบบนี้เลย28ค่ะเป็นพระชินราชพระพุทธชินราชกุวัดทับพึ่งนะคะปี2473ชินตะกั่วนะคะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะพี่ๆขาเนื้อหาเก่าๆเลย29ค่ะเป็นหลวงปู่สวง เหรียญหลวงปู่สวง รุ่นแรกเทวดาเดินดินนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะพี่ๆค่ะ30เนื้อดินหลวงพ่อโตค่ะบางกระทิงนะคะ นี่เนื้อดินเก่ามีมวลสารด้วยนะคะสวยๆ1องค์200บาทจ้ะ2องค์300บาทนะคะ099ค่ะ0841561ค่ะ 092-543-9610สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ